จากกรณีโลกออนไลน์ค่ะที่ได้มีการแชร์ข้อมูลเตือนด้านสุขภาพเรื่องการดื่มชาใส่นมชงหวานทุกประเทศเสี่ยงเกิดนิ่วในไตและทางด้านศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมค่ะได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริงค่ะและจากการตรวจสอบค่ะทางด้านกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขระบุว่าชาไม่ว่าจะเป็นชาร้อนหรือว่าชาเย็นล้วนเป็นเครื่องดื่มที่หลายคนเนี่ยดื่มกันแทบจะทุกวันและแทบจะขาดไม่ได้เช่นกันและเขาบอกว่าหากดื่มชาไม่ถูกวิธีหรือไม่มีความระมัดระวังในการดื่มอาจก่อให้เกิดผลเสียต่อร่างกายอย่างมากมายเช่น หนึ่ง การดื่มน้ำชาที่ร้อนจัดความร้อนของน้ำค่ะจะทำลายสารคาเทคชินที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในการต้านมะเร็งหรือชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายไปจนหมด ข้อสองค่ะการดื่มชาเขียวบรรจุขวดที่ผ่านกระบวนการต้มและฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ก่อนบรรจุขวดทำให้สารอาหารสำคัญของชาเนี่ยถูกทำลายหรือลดน้อยลงไปเช่นกัน และข้อสามค่ะการดื่มชาใส่นมไม่ว่าจะเป็นชาร้อนหรือชาเย็นก็ไม่สามารถให้ประโยชน์ต่อร่างกายได้เช่นกัน เพราะโปรตีนในนมค่ะจะเข้าไปจับกับสารสำคัญในชาและทำลายประสิทธิภาพสารออกฤทธิ์ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายเรียกได้ว่าแทบไม่ได้ประโยชน์ใดๆจากการดื่มชาใส่นมเลย และข้อสี่การดื่มชาควบคู่ไปกับการทานวิตามินเสริมสารสำคัญในชาจะตกตะกอนธาตุเหล็กหรือเกลือแร่ไม่ให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกาย ข้อห้าค่ะดื่มชาควบคู่ไปกับการทานอาหารแร่ธาตุต่างๆจากผักใบเขียวและผลไม้จะถูกสารสำคัญจากชาจับไว้ค่ะไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายเช่นเดียวกัน ข้อหกเด็กที่ดื่มชาจะถูกสารสำคัญอย่างแทนนินเข้าไปตกตะกอนโปรตีนและแร่ธาตุจากอาหารที่ทานไม่ให้ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายจึงเสี่ยงภาวะขาดสารอาหารได้ ข้อเจ็ดในชายังมีปริมาณของฟลูออไรด์ที่ค่อนข้างสูง สูงกว่าในน้ำประปาด้วยและหากดื่มชาเป็นประจำเนี่ยอาจเกิดการสะสมจนทำให้ร่างกายเนี่ยเสี่ยงต่อโรคไตวาย มะเร็งลำไส้ กระดูกพรุน โรคข้อ และโรคอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกระดูก รวมไปถึงกรดออกซาลิกที่อาจทำให้ร่างกายมีความเสี่ยงต่อโรคนิ่วในไตอีกด้วย เพราะชาเย็นค่ะมีกรดออกซาลิกที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดนิ่วในไตได้จริง เรียกได้ว่าค่ะงานนี้คนที่ชอบกินชานมเนี่ยก็ควรต้องระวังไว้ค่ะ
Thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ ThaiNews